ตอนนี้เป้อยู่กับคุณพรนะฮะเจ้าของชานพเก้าไทยแลนด์ครับสวัสดีครับคุณพรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีด้วยนะฮะได้รับรางวัล Good Woman of the Year
ค่ะ
ความรู้สึกในการรับรางวัลในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นเหมือนทุกครั้งที่ได้รับค่ะ
ครับ
ค่ะ
อะไรที่พี่พรคิดว่าเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันให้เราได้รับรางวัลนี้ฮะ
โอ้ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นตัวแทนหรือว่าทีมงานค่ะ เราไม่มีวันนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีทีมงานที่เก่งทรงพลังค่ะ แล้วก็พร้อมขับเคลื่อนไปพร้อมกับเราค่ะ
พูดถึงชานพเก้าให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนิดนึงฮะ
ชานพเก้าตอนนี้โด่งดังมากในโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราขายให้กับ ทั้งตัวแทนทั้งลูกค้าไปแล้วกว่า 60 ประเทศนะคะ
โอ้
ใช่ค่ะ แล้วก็ทีมงานเราค่อนข้างเก่งและคุณภาพมีความรู้ความสามารถ
จุดเด่นยังไงฮะชานพเก้าเนี่ยรักษาหรือว่าฟื้นฟูบำบัด
จริงๆแล้วชานพเก้านะคะ ก็เป็นสมุนไพรบ้านๆนะคะ ดูแลสุขภาพองค์รวมนะคะ ดูแล ทั่วๆไปอะค่ะ ทานแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง
ที่ประสบความสำเร็จฮะชานพเก้าส่วนใหญ่เป็นการทำการตลาดหรือว่าปากต่อปากนะพี่พร
เริ่มต้นจากการทำการตลาดปากต่อปาก ค่ะ แล้วก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์นะคะ ก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ เริ่มรับสมัครตัวแทน ค่ะ ขายผ่านตัวแทนค่ะ แล้วก็ขายผ่านตอนนี้เราโด่งดังไปทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ค่ะ หรือว่า search เข้าไปที่ Google อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์คำว่าชานพเก้าจะเจอเราทุกช่องทางเลยค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงตัวแทนแล้วก็คนที่เป็นผู้บริโภคหน่อยไหมฮะ
ค่ะ ต้องก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ที่ ได้เลือกให้เรานะคะ ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้
ครับ
คือดีใจมากๆ แล้วก็นี่เป็นรางวัลที่ 9 ของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะ เราจะไม่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติเลย ถ้าเราไม่มีตัวแทนที่ดี มีลูกค้าที่ดี ที่กินอย่างต่อเนื่อง ใช้สินค้าเราอย่างต่อเนื่อง แล้วอยู่กับเราอย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ต้องขอบคุณด้วยหัวใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ